สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
แอน สิเรียม ปล่อยโฮเก็บอาการไม่อยู่หลังลูกสาวนนนี่ ขอขมากลางรายการปมทำร้ายจิตใจ แม่บังเกิดเกล้ามาตลอดชีวิต ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับน้องนนนี่ลูกสาวของแอน สิเรียม หลังจากได้ถูกแฟนหนุ่มที่คบมาขอแต่งงานกลางลอนดอน ซึ่งทางด้านน้องนนนี่ก็ได้ตอบตกลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยทำเอาคนเป็นแม่ปลื้มปริ่มสุดๆ และล่าสุดแอน สิเรียม ปล่อยโฮเก็บอาการไม่อยู่กลางรายการ หลังลูกสาวน้องนนนี่ขอโทษสิ่งที่ทำให้ไม่สบายใจมาตลอด โดยงานนี้สาวนนนี่ได้มาให้สัมภาษณ์กลางรายการชื่อดัง พร้อมกับพูดความในใจเนื่องจากตนเองเป็นคนปากแข็ง ไม่ค่อยบอกรักหรือความในใจกับแม่สักเท่าไหร่ พร้อมทั้งมอบดอกไม้ขอขมาแม่แอน สิเรียม และได้บอกอีกว่าหนูรักแม่ที่สุดในโลก หนูจะเป็นเด็กดีของแม่ตลอดไป อยากจะให้แม่มีความสุขมากๆ อะไรที่ทำให้แม่ไม่สบายใจ แล้วก็เคยทำร้ายจิตใจแม่ หนูขอโทษด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้แอนก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ปล่อยโฮกลางรายการเลยล่ะค่ะ